รักมากๆเลยนะคะ เสียงเอิ้มเมื่อกี้เนี่ยดังพร้อมเพรียงกันมากๆเลยนะคะ ไหนขอลองอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งนะ โอ้โหชื่นใจมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วหนูก็ จบป หก จากโรงเรียนวัดใต้นะคะ ใกล้ๆนี้เองเหมือนกันนะคะ ข้างหลังนี้ แล้วก็โรงเรียนใหม่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกัน ใคร อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวเล็กน่ารักจังเลย ใครเคยเจอหนูที่ตลาดเจเจบ้างคะ ยกมือหน่อย โอ้ยค่ะ นิดน้อยจังเลย ขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ใครเคยเจอหนูที่ตลาดเจเจบ้างคะ ถนนคนเดินมีไหมคะ โอเค ก็อาจจะเคยเห็นหนูในตลาดนะคะ หนูคิดถึงพ่อค้าแม่ค้ามากเลยนะคะ อยากอยากไปเปิดหมวกมาก แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาไปนะคะ แต่ถ้ามีเวลานะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะหาโอกาสไปเปิดหมวกแน่นอนค่ะ หนูไม่เคยคิดว่าหนูเป็นนักร้องโด่งดังเลยนะคะ ทุกวันนี้หนูก็ยังเป็นนักร้อง เป็นนักร้องตัวน้อยอยู่นะคะ ยังอยากที่จะกลับไปเปิดหมวกอยู่นะคะ อยากกลับไปหาพ่อค้าแม่ค้า วันนี้หนูมีโอกาสดีนะคะ ได้มีเวทีเป็นของตัวเอง ต้องขอบคุณรายการดวลเพลงชิงทุนมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้ไปแข่งขันนะคะ จนหนูมีวันนี้นะคะ หนูก็อยู่กับย่าสองคนนะคะ สู้กับย่ามาตลอดนะคะ จนมีวันนี้ได้ก็ถือว่าหนูโชคดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญสุดๆนะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆพ่อๆนะคะ ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ปรบมือให้พ่อๆแม่ๆหน่อยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูแจกเสื้อหน่อยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมีเกมมาเล่นนิดนึงนะคะ หนึ่งตัวนะคะ วันนี้เราจะแจกหนึ่งตัว วันนี้เรามีขายไหมคะพี่ มีขายนะคะ ตรงไหนไม่รู้ ยกมือหน่อยได้ไหมคะ ตรงไหนคะ ตรงนู้น ข้างหลังนู้นนะคะ ใครไม่ได้เสื้อนะคะ มีตัวเดียว ใครไม่ได้ก็ไปซื้อเอานะคะ ตรงนู้น สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สามร้อยไม่ต้องทอนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถามว่าอะไรดี เพลงที่หนูใช้นะคะ เพลงที่หนูใช้เมื่อล่าสุดนี้นะคะ ก็คือเพลงอะไรคะ จับหูก่อนนะคะ เอามือจับหู ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่เพลงวันนี้เลยอะค่ะ เพลง เพลงวันนี้ที่แข่งวันนี้เย็นๆสดๆร้อนๆเลยอะค่ะ เพลงอะไรคะ เดี๋ยวหนูเห็นใครก่อนเดี๋ยวหนู ยกมือนะคะ หนึ่ง หนึ่ง ขอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูหลับตาก่อน เอามือจับหูไว้ค่ะ เอามือจับหู ใครยกมือฟาวค่ะ หนึ่ง สอง สาม ยกมือ ยกช้ามากเลยนะเห็นยกคนแรกเลยนะ ขออีกสักทีหนึ่งได้ไหมคะหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม คนนี้ไหมคะ พี่เสื้อดำพี่เสื้อดำ เพลงอะไรคะ หยาด
หยาดเหงื่อเพื่อแม่
ถูกไหมคะพี่ ถูกไหมคะถูกร้องร้องยังไงคะ ร้องยังไง อ๋อเขาร้องไม่เป็นค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่หน่อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแจกนะคะขอบคุณค่ะ ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะคะเวทีอื่นๆยังมีแจกอีกนะคะตามไปตามไปให้กำลังใจกันได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อความชัดเจนนะคะและถูกต้อง ในคิวงานของหนูนะคะก็ฝาก ฝากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะในติดตามได้เลยในเพจ ต้นข้าวสุปรียานะคะ เป็นเพจใหม่ๆเลยนะคะเอาไว้ติดตามคิวงานนะคะ เป็นเพจของพี่ๆสตาฟพี่ๆคุณครูนะคะคุณครูที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะทำเพจขึ้นมาอัปเดตคิวงานรายวันเลยนะคะเพราะหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะคือเพจหนูก็มีแต่ว่าหนูจำไม่ได้ไงคะ หนูหนูไม่รู้ว่าวันนี้ต้องไปร้องเพลงที่ไหนบ้างต้องถามครูนิวอย่างเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากแม่ๆนะคะติดตามคิวงานหนูได้ในเพจเลยนะคะ เดี๋ยว